คุณผู้ชมที่ชื่นชอบอาหารทะเลไม่ควรพลาดค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงาน Fun Food Fest สองพันยี่สิบสอง นะคะ เพื่อส่งเสริมการขายแล้วก็การบริโภคอาหารซีฟู้ดด้วยติดตามรายละเอียดค่ะ ที่บริเวณลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า นครศรีธรรมราช นายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานเปิดงาน Fun Food Fest สองพันยี่สิบสอง สุดยอดของร้อยเมืองคอน อาหารดีซีฟู้ดร้อยได้มีพาณิชย์จังหวัดหอการค้าจังหวัด วาย อี ซี นครศรีธรรมราช และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมค่ะ สำหรับการจัดงาน Fun Food Fest สองพันยี่สิบสอง สุดยอดของร้อยเมืองคอน อาหารดีซีฟู้ดร้อย ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมอาหารซีฟู้ดจังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองคอนซีฟู้ด เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงพาณิชย์ เพื่อดำเนินกิจกรรมส่งเสริมอาหารซีฟู้ดภายในจังหวัดตามโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจเมืองใต้ เชื่อมโยงการค้าโลก ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาพื้นที่ และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์และเพิ่มช่องทางการตลาด สินค้าอาหารทะเล อาหารทะเลแปรรูปและสินค้าอื่นๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้าอาหารทะเลของจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางค่ะเชื่อมโยงตลาดและขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้า การท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ กิจกรรมภายในงานก็จะมีทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าคุณภาพ มีทั้งร้านอาหารทะเลสดจำนวน ห้า ร้านค้า ร้านอาหารทะเลแปรรูป อาหารทะเลปรุงสำเร็จจำนวน สามสิบสาม ร้านค้า และสินค้าเกษตร สินค้า จี ไอ จำนวน สอง ร้านค้า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีการบูรณาการร่วมกับหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าของดีของเด่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกจำนวน สามสิบสอง ร้านค้า รวมทั้งสิ้นนะคะ สามสิบสอง ร้านค้าและสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย รายการค่ะ การจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มีทั้งประมงจังหวัด สหกรณ์จังหวัด หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครศรีธรรมราช วาย อี ซี นครศรีธรรมราช สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัด ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหาร ประชาสัมพันธ์จังหวัด และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า นครศรีธรรมราช กิจกรรมภายในงานนะคะมีทั้งการสังสรรค์เมนูสุดล้ำจากเหล่าเซเลบริตี้นครศรีธรรมราช และการสังสรรค์เมนูเด็ดร่วมกับคุณจุรีแหลงเล่า การแสดงดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการขาย การไลฟ์นะคะ ทุกวันในช่วงเวลาระหว่าง สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ กิจกรรมก็จะมีไปจนถึงวันที่ สี่ กันยายนนี้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมที่มีเวลาก็สามารถที่จะไปเดินช็อปเดินชิมกันได้ค่ะ ที่บริเวณลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า นครศรีธรรมราชค่ะ
รู้แน่ แป๊บนึงก่อนเรียก่อนแป๊บนึง โอเค
เอาเซ
เป็นกันเอง
ง่ายๆ
ง่ายๆครับผม
สบายสิกันยายนนะคะ ทุกวันก็จะมีการออกบูธอ่ะว่าป้าจอยค่ะ จากทีมงานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้รับเกียรติได้รับเกียรตินะฮะจากท่านประธานในพิธี
ค่ะ
อาหารทะเลที่แมคโคร สด คุณภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ผู้ประกอบการ ความสด สร้างความสุข สร้างกำไร แมคโคร ผู้นำอาหารสดตัวจริง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด